มาติวกับ Teacher Yabel กันต่อค่ะ เรามาต่อข้อ 9 นะคะ อุปมาอุปไมยค่ะลองทำกันดูก่อนเลยนะคะ ดูสิคะว่าคำศัพท์อยู่ในนี้มันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ โอเค เริ่มเห็นความสัมพันธ์บ้างหรือยังคะ เรามาวิเคราะห์พร้อมกันเลยนะคะ สิ่งที่เราเห็นก็จะมีพืชกับสัตว์นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างดอกไม้ทะเลกับปูเสฉวน บางคนไม่เคยรู้จักข้อมูลมาก่อนว่า ดอกไม้ทะเลกับปูเสฉวนเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะ อาจจะเดาไปว่าปูเสฉวนกินดอกไม้ทะเลหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเป็นปูเสฉวนกินดอกไม้ทะเลความสัมพันธ์มันก็จะเป็นลักษณะประมาณผู้ล่ากับผู้ถูกล่าใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้ต้องการข้อมูลนิดนึงนะคะ ดอกไม้ทะเลเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ปูเสฉวนกินนะคะ ปูเสฉวนน่ะไม่ได้กินดอกไม้ทะเล ดอกไม้ทะเลมีลักษณะพิเศษคือเขา มีพิษนะคะ มีพิษ แล้วก็เข็มของเขาอ่ะมีพิษ แล้วปูเสฉวนเนี่ยต้องการไปหลบที่ใต้ท้องเขา แต่ปูเสฉวนจะไม่โดนพิษนะ เพราะว่า เราจะเห็นไหมคะว่าปูเสฉวนจะมีกระดองเก่าของหอยที่คุมตัวเขาอยู่เขาเลยไม่โดนพิษจากดอกไม้ทะเล ส่วนดอกไม้ทะเลเนี่ยเขาก็จะได้รับอาหารจากปูเสฉวนด้วย ปูเสฉวนไปหลบอยู่ใต้ใช่ไหม แล้วเขาก็จะกินอาหาร ปูเสฉวนก็จะกินอาหารกิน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  แล้วก็จะทิ้งเศษอาหารไว้ให้ดอกไม้ทะเล ดังนั้นความสัมพันธ์ของสองอย่างเนี้ย ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ แล้วทีนี้เรามาหาซิช้อยข้อไหนที่จะเป็นต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกัน ใบไผ่กับแพนด้าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ใบไผ่กับแพนด้าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้ล่ากับผู้ถูกล่านะคะ เพราะว่าใบไผ่เป็นสิ่งที่แพนด้ากินเข้าไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ผ่านค่ะ ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ ต่อไป ดอกไม้กับผีเสื้อ ทีนี้ ข้อนี้เนาะ โดยส่วนใหญ่เราน่าจะเรียนมาแล้วช่วงมัธยมประถมนะคะว่าผีเสื้อไม่ได้กินดอกไม้ แต่ผีเสื้อจะอาศัยการดูดน้ำหวานจากดอกไม้นะคะ เก็บข้อนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะคะต้นไม้กับนก ต้นไม้กับนก เรามาดูความสัมพันธ์ของต้นไม้กับนกค่ะ นกกินต้นไม้หรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะ นกไปเกาะต้นไม้ค่ะ แต่ว่าลักษณะในทางวิทยาศาสตร์จะเป็นอิงอาศัยนะคะ ต้นไม้ไม่ได้ประโยชน์อะไรต้นไม้ <laughs> พูดรัว ต้นไม้ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากนก แต่นกเนี่ยก็คือได้พักอาศัย ดังนั้นก็คือฝั่งเดียวที่ได้อาศัยก็คือนกนะคะ ส่วน สายไหมกับตัวหม่อนสายไหมกับตัวหม่อนไม่ได้ มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของ พึ่งพาอาศัยไม่ได้มีความสัมพันธ์ของประโยชน์รับประโยชน์ร่วมกันนะคะ สายไหมก็คือ อาจจะเป็นสายไหมที่เราทานหรืออาจจะเป็นสายไหมที่ทำมาจากตัวหม่อนนะคะไม่เกี่ยวกันนะคะอ่ะข้อที่เหลืออยู่ก็คือข้อ2ได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะผีเสื้อได้ดูดน้ำหวานส่วนดอกไม้ได้ผสมเกสรข้อนี้ถูกต้องในลักษณะของ ได้รับประโยชน์ร่วมกันนะคะข้อนี้ผ่านนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อ10ด้วยกันนะคะอันนี้ง่ายค่ะง่ายเอาข้อง่ายข้อยากมาปนกันนะคะ ไก่กับหมาอันนี้ง่ายเลยให้เวลาทำแค่3วิ <laughs> ได้ประโยคได้คำตอบกันแล้วไหมเอ่ย โอเคหมดเวลาค่ะไก่ เราเห็นไก่เรานึกถึงอะไรบ้างนึกถึง สัตว์ปีกแล้วก็นึกถึงอะไรคะสัตว์บกแล้วก็นึกถึงอะไรอีกคะ สองขา เราเห็นหมาแล้วคะ สัตว์สี่ขาสัตว์บกแล้วก็สัตว์ สี่ขา เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ มาดูซิข้อไหนใกล้เคียงบ้างปลากับมดปลากับมดมีความใกล้เคียงเหมือนไก่กับหมาไหมมีปีกไหมคะ ปลาอยู่ในน้ำมดอยู่บนบกแค่นี้ก็ไม่ใช่แล้วค่ะทั้งสองอย่างนี้อยู่บนบกทั้งหมดเลยนะคะปลาอยู่ในน้ำมดอยู่บนบกนี่ก็ไม่ใช่ตัดไปนะคะ ตัดไปค่ะ หมูกับห่านหมูกับห่านหมูมีสี่ขาห่านมีสองขา อันนี้เขา2ไป4อันนี้4ไป2ตัดไปค่ะไม่ใช่ค่ะ ต่อมาค่ะเป็ดกับแมวนี่ถูกต้องเป็ดมี2ขาแมวมี4ขาสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันดังนั้นข้อนี้ตอบถูกค่ะหมัดกับหมาก็ไม่ใช่นะคะเราก็รู้ว่า มันไม่ใช่สัตว์ปีกนะคะหมัดนะคะ โอเค ผ่านค่ะ ต่อมาเรามาทำข้อ11กันต่อนะคะ ดูข้อ11เราจะขยับยากนิดนึงนะคะ ขยับยากนิดนึงเราพลิกก่อน ปึ๊บ เอียงเอียง <laughs> เดี๋ยวนะคะ เอียงมากเลยข้อนี้เดี๋ยว อุ๊ปส์ก็จะลำบากหน่อยนะคะ ไม่ถนัดนิดนึงนะคะ ฟึบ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  แพลงก์ตอน พืชกับแพลงก์ตอนสัตว์อันนี้ก็เหมือนกันค่ะต้องอาศัยข้อมูลนะคะถ้าเราไม่รู้ว่าแพลงก์ตอนพืชเนี่ยคืออะไรแพลงก์ตอนสัตว์เนี่ยคืออะไรเราจะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ในทางวิทยาศาสตร์ของเขาทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ลองเดาสิพอจะเดาได้ไหมคะลองเดาสิ บางคนอาจจะคิดว่าแพลงก์ตอนมีเป็นสปีชีส์เดียวกัน น่าจะเป็นสัตว์เหมือนกันหรือจะเป็นพืชเหมือนกันอย่างนี้ป่ะคะ มาเฉลยค่ะวิเคราะห์ด้วยกันนะคะ อันนี้ teacher ได้ไปดูข้อมูลมาก่อนแล้วก่อนที่จะ สร้างโจทย์นะคะแพลงก์ตอนพืชเป็นพืชนะคะส่วนแพลงก์ตอน สัตว์นะคะเขาก็เป็นสัตว์นะคะเป็นพืชกับเป็นสัตว์ทีนี้ลักษณะก็คือ แพลงก์ตอนพืชเนี่ยเขาสามารถสังเคราะห์อาหารได้ด้วยตัวเอง สังเคราะห์อาหารได้ด้วยตัวเองอาหารตัวเอง แพลงก์ตอนสัตว์ สังเคราะห์อาหารไม่ได้ด้วยตัวเองค่ะต้องกินแพลงก์ตอนพืชเป็นอาหารกิน พืชเป็นอาหารแพลงก์ตอนพืชนะคะเขียนย่อๆนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ในข้อนี้ทางวิทยาศาสตร์ก็คือ เป็นความสัมพันธ์ของ ผู้ล่ากับ ของนักล่ากับผู้ถูกล่านะคะดังนั้นเหมือนข้อไหนเสือกับสิงโตใช่ไหมคะ ใช่ผู้ล่ากับผู้ถูกล่าไหมไม่ใช่ข้อนี้ตัดไปนะคะตัดไปก่อนนะคะข้อ2สาหร่ายทะเลกับ เต่าถูกไหมคะสาหร่ายทะเลกับเต่า ข้ามไปก่อนอาจจะใช่ดอกไม้กับผีเสื้ออย่างที่เรารู้ดอกไม้กับผีเสื้อไม่ใช่ผู้ล่ากับผู้ถูกล่านะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะงั้นตัดไปค่ะข้อนี้ ต่อไปข้อนี้ค่ะต้นไม้กับนกบอกไปแล้วค่ะคืออิงอาศัยดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะคะข้อที่ใช่ที่สุดก็คือสาหร่ายทะเลกับเต่านะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง นักล่ากับผู้ถูกล่านะคะ ผ่านเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อ12เดี๋ยวนะคะหาหน้าใหม่ค่ะ ข้อ12นี่ก็ง่ายเหมือนกันนะจะว่าง่ายก็ง่ายเหมือนกันนะคะลองคิดดูนะคะแป๊บนึงค่ะ โอเคหมดเวลาค่ะ ข้อนี้ดูสิดินสอกับปากกาเป็นอะไรคะเป็นอะไรที่เหมือนกันเขาเป็น เครื่องเขียนเหมือนกันนะคะเขาเป็นเครื่องเขียนเหมือนกันบังหรือเปล่าคะ เอาไว้เขียนเหมือนกันอะไรอีกอะ ลักษณะเหมือนกันเหมือนกันก็คือมีข้างนอก นอกแข็ง ข้างนอกแข็ง แล้วมีไส้ข้างใน สามารถเขียนได้ ไส้มีไส้ข้างใน ไม่ถนัดเขียนเลยเอามือลอดมาฝั่งนี้นะคะเข้าใจกันนะคะไส้ข้างในที่สามารถเขียนได้ไส้เขียนได้นะคะมีไส้ข้างในที่ เขียนได้ นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแท่งๆเหมือนกันนะคะ <laughs> อันนี้รู้สึกว่าจะยุ่งเหยิงหน่อย ข้อนี้ลองมาดูข้อ1สิคะ สีไม้ กับขี้ผึ้ง มีลักษณะเหมือนกันไหมคะสีไม้กับขี้ผึ้ง อันนี้ต่างกันนะ ต่างกันนะคะ กาค่ะ ต่อไปสมุดกับหนังสือใกล้เคียงกันได้ไหมเอ่ย เก็บไว้ก่อนดีกว่า ไม้บรรทัดกับสอเขียนคิ้วก็ไม่เหมือนกันกาไปก่อนนะคะกล่องดินสอกับดินสอก็ไม่เหมือนกันกล่องจะมีลักษณะสี่เหลี่ยมนะคะดินสอก็จะเป็นนี่ค่ะก็จะเป็นกลมๆข้างนอกข้างในเป็นไส้ข้อไหนมีลักษณะทางกายภาพเหมือนกัน ดินสอกับปากกามีลักษณะทางกายภาพเหมือนกันนะคะข้างนอกเป็นแท่งๆเหมือนกันข้างในมีไส้สามารถเขียนได้เหมือนกัน ส่วนสมุดก็ข้างนอกปกแข็งข้างในก็เป็นแผ่นๆๆเหมือนกันลักษณะทางกายภาพของเขาเหมือนกันดังนั้นข้อนี้ตอบ สมุดกับหนังสือค่ะ ดินสอกับปากกาสมุดกับหนังสือนะคะโอเคค่ะผ่านค่ะข้อนี้ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วนะคะทำมาไม่เยอะวันนี้ ข้อนี้ ก็จะเละเทะหน่อยนะขอเปลี่ยน อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้เละเทะนะคะ โอเค ดีถ้าเละเทะแล้วจะมองไม่เข้าใจ โอเค เรามาดูข้อสุดท้ายของเรานะคะ หนอนกับใบไม้ หนอนกับใบไม้ก็ลักษณะของ นักล่าใช่ไหมคะ หนอนกินใบไม้ใช่ไหมคะ นักล่า ใบไม้ก็จะเป็นผู้ถูกล่า ดักแด้กับใยไหมเป็นนักล่ากับผู้ถูกล่าไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ดักแด้นะคะ ก็จะเหมือนว่า มันจะเป็นตัวที่ผลิตใยไหมนะคะ ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบตัดไปก่อนนะคะ ผีเสื้อกับดอกไม้ก็ไม่ใช่อีกนะคะ ผีเสื้อไม่ใช่ผู้ล่าดอกไม้นะคะ เรารับประโยชน์ร่วมกันนะคะ ต่อมาค่ะ แพลงก์ตอนสัตว์กับแพลงก์ตอนพืช อย่างที่บอกไปคือแพลงก์ตอนสัตว์เนี่ย กินแพลงก์ตอนพืชเป็นอาหาร ดังนั้นข้อนี้ตอบถูกค่ะ นักล่ากับผู้ถูกล่าค่ะ สาหร่ายทะเลกับปลา อันนี้เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าผู้ถูกล่าอยู่ด้านหน้า ผู้ล่าอยู่ด้านหลัง ดังนั้นไม่ใช่ค่ะ โจทย์เขาคือผู้ล่าอยู่ด้านหน้า ผู้ถูกล่าอยู่ด้านหลัง ดังนั้นข้อนี้ตัดไปค่ะ ข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ 3 แพลงก์ตอนพืชกับแพลงก์ตอนสัตว์ค่ะ จบแล้วสั้นๆนะคะ คลิปนี้ไม่ยาว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อที่เชอจะได้มีกำลังใจและทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ